ครับก็สวัสดีนะครับ <coughs> ก็มาพูดถึงเจ้านักมวยเนรคุณอีกครั้งนะครับ เจ้า เดียโก้เตโซล่านะครับ นักชกมวย กุนขแมร์อดีตนักมวยไทยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ออกมาโพสต์ตัดพ้อนะครับ คือว่าง่ายคือถูกเขมรถีบหัวส่งนะครับ คือหมดประโยชน์แล้วล่ะ ตอนนี้ได้ข่าวว่ากำลังจะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกานะครับ พร้อมกับจะแฉ พร้อมกับจะแฉว่า คือตอนนี้มวยกุนขแมร์ใกล้ จะพบจุดจบใกล้จะล่มจมแล้วครับ คือไปไม่รอดนะครับ คือเขาก็ยังบอกว่าเขาถูกท่านรองคนหนึ่งไม่รู้รองอะไรนะครับ รองนายกอบตหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับหักหลังนะครับ คือตอนที่เขากลับมานะครับ ตอนเขากลับมาช่วง ช่วงเมื่อกี้ที่ผ่านมาครับ ก็เอาสีมาเพ้นหน้าตัวเองให้เป็นรูปธงชาติกัมพูชา คือพยายามจะเอาใจคนกัมพูชานะครับ พยายามจะเอาใจคนเขมรนะครับ แต่มันไม่เป็นผลนะครับ มันไม่เป็นผล เมื่อเขมรเนี่ยเขาคิดว่าไอ้เจ้า ไอ้คนเนี้ยไอ้นักมวยเนรคุณคนเนี้ย เลี้ยงต่อไปก็คงจะ เนรคุณเหมือนกันนั่นแหละกับที่เคยเนรคุณมวยไทยทรยศมวยไทยก็คงจะแบบนั้นแหละก็เคย ก็เลยถีบหัวส่งนะครับถีบหัวส่ง ก็ทำให้ตอนนี้เจ้าเดียโก้นี่ก็ต้องบอกว่าหมดหน้ากินนะครับ คือหมดที่ไปแล้ว ก็จะไปที่สหรัฐอเมริกา <coughs> ก็คงจะไปเป็นครูฝึกนะครับ เป็นครูมวยนะครับ แต่คงจะใช้ชื่อมวยกุนขแมร์นี่ไม่ได้ เพราะว่าทางสหรัฐอเมริกาเขาไม่ยอมรับอยู่แล้วครับมวยเขมรน่ะ ก็คงต้องใช้ชื่อมวยไทยแหละ ไปไปมาๆก็ไม่พ้นมวยไทยนะครับ คือเขาบอกว่าเขาไอ้นักมวยเนรคุณคนนี้เขาบอกว่าเขาจะแฉนะครับแฉทุกทุกอย่างนะครับ แล้วก็ยังบอกว่า มวยกุนขแมร์ก็จะล่มจมนะครับ ก็สมน้ำหน้าครับคนเนรคุณแบบนี้นะครับ ไปไม่รอดแล้วครับ อายุก็มากแล้ว ถ้าไม่ไปเป็นครูมวยที่สหรัฐอเมริกา ก็คงจะไปขายดิโดหรือขายจูปลอมนั่นแหละครับ เขาเคยทำมาแล้ว จุดจบของนักมวยเนรคุณนะครับคนหักหลังคนอื่นนี่มันก็จะมักจะเป็นแบบนี้ไม่ต้องรอถึงชาติหน้านะครับ ชาตินี้นะครับ ไปสหรัฐอเมริกานี่ไม่รู้ว่าเขาจะรับเข้าเป็นครูมวยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าประวัติของเจ้านี่ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นรู้ๆกันอยู่นะครับ ก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่ ก็ต้องมาคอยดูต่อไปครับ ไอ้เจ้านักมวยเนรคุณคนนี้ อนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ผมเชื่อว่าคงจะดิ่งลงเหวอีกแน่นอนครับ เพราะว่าไปไม่รุ่ง ไปไม่รอดนะครับ คงจะไปหาทำมากินเกี่ยวกับมวยไม่ได้อีกแล้วนะครับ ไปบราซิลไปเปิดค่ายเขาก็ไม่เอาเขาก็ไม่ยอมรับนะครับ คือมันไม่มีใครยอมรับมวยกุนขแมร์นะครับ มวยกุนขแมร์นี่ก็เพิ่งเกิดมามันไม่มีใครยอมรับหรอก อย่างเจ้าเดฟเลดักเออเลดักนี่ก็เหมือนกันนะครับ อายุก็มากแล้วหากินที่ไหนไม่ได้ พอ รองประธานมวยของเขมรบอกว่าจะให้เจ้าเล็บเลยเลยดากนี่ก็ขึ้นชกก็ โวยวายนะครับ บอกว่าจะแชร์โน่นแชร์นี่ไปแล้วนะครับ คือข้อจริงมวยกุนขแมร์ผมว่ามันมันเป็นมวยที่แบบสร้างภาพมากกว่าจะเป็น การใช้ต่อสู้จริงนะครับ มันเป็นแค่การสร้างภาพมากกว่า นะครับ แล้วก็ คือเพราะว่าเวลาขึ้นชก คือชกในเวทีเนี่ยก็ใช้กติกามวยไทยท่าทางก็มวยไทยนะครับ แล้วเวลาที่โพสต์ลงโซเชียลก็ใช้ท่าองค์บากนะครับ ใช้ท่าองค์บากของปรมาจารย์จาพนมนะครับ ปรมาจารย์บุญทิ้งหรือทิ้งไปถูกพลิ้วนะครับ ในหนังเรื่ององค์บากนะครับ เวลาจะโพสต์ลงโซเชียล นะครับ และการไหว้ครูมันเสื่อมมนต์ขลังไปแล้วครับ คือ การไหว้ครูของมวยกุนขแมร์เนี่ย ไปไหว้โชว์ครับ คือไปโชว์มากกว่าแต่ว่าการไหว้ครูคือไปไปโชว์ ตามงานวัดงานวาอะไรนี่ก็ มาเสื่อมมนต์ขลังไปแล้วนะครับ ก็เหมือนกับเจ้าดีโก้นะครับ พอหมดประโยชน์เขาก็เขี่ยทิ้ง คิดว่าไอ้คนนี้ไม่มีประโยชน์เขาก็เขี่ยทิ้งนะครับ ส่วนไอ้เล็บเดลักผมก็ไอ้เล็บไอ้ไอ้เดฟเลอดา ก็คงจะเป็นคนต่อไปนะครับสำหรับ คนที่เขมรจะเขี่ยทิ้ง นะครับ